เรื่องเล่า365วัน เรื่องเล่าวันที่ 29 กันยายน เรื่อง บังเกิดใหม่ได้อย่างไร ยอห์นบทที่ 3 ประชาชนเริ่มรับรู้เรื่องราวของพระเยซูและสิ่งที่พระองค์สั่งสอนมากขึ้น บางคนคิดว่าพระองค์อาจเป็นพระเมสสิยา แต่พวกฟาริสีซึ่งเป็นผู้นำสำคัญในพระวิหารกลับไม่ชอบพระองค์เลย ยกเว้นนิโคเดมัส เขาไม่เห็นด้วยกับพวกฟาริสีคนอื่นๆ ในตอนดึกคืนหนึ่ง เขาแอบไปหาพระเยซูและทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าเชื่อว่าท่านมาจากพระเจ้า ไม่เช่นนั้นคงตรัสหรือทำสิ่งมหัศจรรย์อย่างที่ท่านทำไม่ได้แน่ พระเยซูทรงเห็นว่านิโคเดมัสจริงใจจึงตรัสว่า นิโคเดมัส เราจะบอกความจริงแก่เจ้านะ ถ้าเจ้าอยากเข้าแผ่นดินพระเจ้าจริงๆแล้วก็ เจ้าต้องเกิดใหม่ด้วยวิธีของสวรรค์ นิโคเดมัสทูลถามว่า ข้าไม่เข้าใจ คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเกิดใหม่เหมือนเด็กเล็กๆได้อย่างไรกัน ไม่ใช่อย่างนั้น พระเยซูตรัส นี่เป็นการเกิดอีกแบบหนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทรงทำให้จิตวิญญาณของเจ้าฟื้นขึ้น นั่นก็เหมือนกับการบังเกิดใหม่ เจ้าจะมองไม่เห็นพระวิญญาณ พระองค์เหมือนลม มองไม่เห็นแต่ทรงพลานุภาพ ขอทรงโปรดอธิบายด้วยอาจารย์เจ้าข้า นิโคเดมัสทูลพระองค์ เจ้าเป็นถึงผู้นำทางศาสนา ควรจะเข้าใจแล้วนะ พระเยซูตรัส บุตรมนุษย์เสด็จมาจากสวรรค์ และจะเสด็จกลับไปอีก เราเป็นเหมือนกับงูทองสำริดที่โมเสสยกชูขึ้นในถิ่นทุรกันดาร เราจะต้องถูกยกขึ้น เพื่อคนทั้งหลายจะได้รับความรอด แล้วพระเยซูก็ตรัสประโยคหนึ่งที่เราทั้งหลายชอบในหนังสือยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 ที่ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณครับ